Moi moi kaikille. วันหยุด แต่ไม่ได้หยุดนะคะ ลูกสาวค่ะ นางสู้ชีวิตจริงๆ อันนี้คือสามทุ่มของฟินแลนด์นะคะ อันนี้เป็นโรงพยาบาลที่ดูแลคนสูงอายุนะคะ น้องแคทมารับจ็อบพิเศษค่ะ นางบอกว่าร่างกายต้องการ มันนี่ นางบอก <laughs> แม่บอกว่าเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย หยุดไหม ไม่หยุด วันหยุดไม่หยุดแม่ พรุ่งนี้เข้า เอ่อ เข้าอะไรนะ ไปโรงเรียนเช้าค่ะ พรุ่งนี้เข้าไปโรงเรียนแปดโมงตารางเรียน สงสารลูกอยู่ แต่น้องแคทว่าไหว ก็เขาตัดสินใจว่าไหวก็ต้อง เอ่อ ก็ ก็แล้วแต่ <laughs> แต่แม่ก็วันนี้ขับรถไกลเลยนะคะ ขับจากบ้านไปรับเขาในเมือง แล้วก็มานี่ก็คือไปกลับร้อยสี่สิบ แล้วก็มารับที่โรงพยาบาลตีกลับไปที่บ้านพักในเมืองอีก เพราะว่าพรุ่งนี้ไปโรงเรียน มนุษย์แม่ก็จะประมาณนี้ค่ะ <laughs> วันนี้นางว่าได้สองแรง ก็เลยอยากทำแม่ ที่โรงพยาบาลนี้มี สามตึกนะคะ ตึก A ตึก B ตึก C น้องแคทอยู่ที่ตึก A ค่ะวันนี้ น้องเรียนยังไม่จบนะคะ น้องเพิ่งเรียนปีแรก แต่น้องแคทเคยทำงานอยู่ที่นี่ช่วงหน้าร้อน อ่า อย่างวันนี้สงสัยพนักงานขาด เจ้านายโทรหาด้วยตัวเองเลย <laughs> กำลังนวดมือให้ยาย นวดขาให้ยาย นั่งอยู่ข้างในนั้นค่ะ เลิกการแล้วค่ะ คุณยายไม่ยอมให้กลับ กอดล่ำลาพยาบาลสาวลาแล้วลาอีก ผู้เฒ่าเนาะ เหงา เจอพยาบาลสาวสวยใจดี ติดเลยบ่อยากให้กลับเลยยาย มาแล้วค่ะ
โอ้ย
มอย
พ่ออยู่ไหนพ่อไม่มา
พ่อไม่มา
ไม่
อ่ะนี่ก่อน ทำไมยายไม่ให้กลับ
ไม่
กอดล่ำลาแล้วล่ำลาอีก
อะ
ยายแม่ไปยืนอยู่ตรงประตูอยู่
เอาเหรอ
ใช่ ยายแม้กอดล่ำลาแล้วล่ำลาอีกตะลิโตนแท้แกไม่อยากให้แคทกลับเหรอ
อืม
อืม พูดยังไงบ้าง
แก แกคิดถึงอิกกี้แล้วก็แกบอกว่าหนูกับอิกกี้คือที่หนึ่ง
อืม หนูกับอีกี้คือที่หนึ่ง ใช่ลิซ่าไหมเนี่ย
ไอ้อุตส่าห์
ใช่ไหม โอ้ยแต่สงสารแท้ไม่ใช่ร้องไห้เหรอลูก
ก็ไม่
โอ้ยทำไมกอดแคทกอดแล้วกอดอีกแม่ไปยืนอยู่ที่ประตู บ้านยังไงไม่อยากให้กลับ
ก็ไม่อยากให้กลับ
ถามอีกไหมว่าจะมาอีกตอนไหน
อืมก็ถามอยู่แต่บอกว่ายังไม่รู้แต่คริสต์มาสไม่ได้มา
เอาเขา
ก็ก็เลยลาคริสต์มาส
เอาเหรอ โอ้ยตาลิตนแต่อ่ะโปรโมยังไม่ให้ตารางงานใหม่เหรอคะ
ไม่
โอ้ยเหนื่อยไหมคะลูก
ไม่
ทำไมบอกแม่อีกเวลาหนึ่ง
ก็อันห้อยแต่เขาบอกว่าออกก่อนก็ได้เพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้ว
กลับได้โอเค จ้า โอเคเนาะเฮปา คิดถึงยาย อืม